เอากระเทิบเองได้ไหม
เอากระเทิบ
เทิบเองไม่ได้
ป้าวน
โดนอ้าวหมดแรงซะแล้ว
เอาหมดแรงเอาเพิ่มพลังโอ้เมื่อวานอึออกสองรอบเลยอ่ะ
วันนี้ที่อะไรพัว12 2 กรกฎาคม 62เช้าเช้า
เด็กอยู่ในร่าง
6.20 น.เด็กอยู่ในรังครับตอนนี้ กินโจ๊กกินข้าว เฮ้ย เอาเองเองนี่ เอ้ยทำเองก็ไปหมดเลยแต่ไปทีละหน่อยด้วย เนี่ยออกกำลังกายดีนะ รถเมืองแร่เนี่ยรถเมืองแร่ เดี๋ยวมือโดนนะลูก
ดูตัวน้อง
จะเจ็บเอาดิ เฮ้
ไอ้ไรเนี่ย
ฮะ มันก็เป็นพื้นนะสิลูก
หรือไงไม่เรียบเรียบอะฮะ
อ๋อล้อช่วงล้อเหรอใส่ตรงนี้เอาช่วงล้อ เอาลองลุนไปทางนู้นบ้างสิ ไปทางข้างบ้านบ้างเอาเรียบทางรถไฟไป ไปเองได้ไหม
ไม่ได้
อด เฮ้ย
เดี๋ยวไอ้นี่ลง เอ๊ะถอยหลังก็ได้ด้วยโอ้เก่ง
เออ
เอาอ้าม
อันนี้
โอ้อาโต๊ะทาคำบะหมี่คำ ห้องโถง
ไอ้ แหมนั่งสบายเลยนะ
เดี๋ยวนี้
อย่างนี้อีก
ทำอะไรพูดไม่พูด อะไรจะนะ
ไปองอาย
อืมได้เลย
อง
ไม่ได้เขาไม่ได้รอดมีพระอยู่เอา ห้ามรอดแล้ว
แฟนลงจนรู้ว่าอ้ามบะหมี่คำครับโจ๊กคำบะหมี่
แหมนี่หลอกเด็กดีไหม
อ่ะหักแล้ว
อ๋อหลบนอกเบามันไม่แข็งแรงมันถูกตัวนี้
มันไม่แพงนะ
มันไม่แพงก็ใช้ได้นี่แหละแต่มันใช้ได้ไม่นาน ขอบมันเห็นไหมนี่พูดต้องดูขอบตัวนี้ เนี่ยขอบอันนี้มันบางเห็นไหมอันนี้หนาป่ะ
น่า
เนี่ยแล้วก็เนื้อของพลาสติกเนี่ยในแข็งเนี่ยนิ่มเลยเนี่ย ตัวนี้
นี่ก็แข็งเนี่ย
ตัวไหน
เนี่ยแข็ง
ก็พอใช้ได้199 บาทแค่นี้ แล้วเอามาทำไมเนี่ยเก้าอี้ยังงงเลย
เอามาให้เอาน้ำ
เฮ้ย ตกน้ำตรงไหน ขอให้เอานี้ไว้บ้านอีก